ฉันควรรอไม่ไปไหน จะถามอะไรคือเหตุผล ฉันก็พร้อมจะตอบถามทำไม่เปลี่ยนใจ ของเธอ รู้ว่ารักของเธอนั้น มันยากทำใจให้ลืมเขาเธอรักเขาเท่าไรคงลืมได้ไม่หมดไม่หมดง่ายได้ ใช้ เวลาเพื่อลืมเขา ได้เท่าที่ต้องการแม้จะนานเท่าไรฉันก็จะรอ จนกว่าเธอจะเห็นใจ ฉันจะรอไม่ไปไหนเพราะเหตุผลข้อเดียวก็คือเธอนั้นที่ทำให้ฉันยอมทน หนึ่งเหตุผลของคนที่รอก็คือรักเธอ เธอ ว่าเราแค่ถูกใจกัน แค่คนที่ถูกชะตา เลยคิดว่าใช่ เธอว่าเธอก็เพิ่งจะรู้ ว่ามันไม่ใช่ความรักอย่างที่เข้าใจ บอกตรงๆว่าเธอพูดเก่ง ฉันก็ใจว่าล้อม อยากเลิกก็จะยอมไม่เป็นไร ฉันไม่เป็นไร เราคงไม่ได้เกิดมาเพื่อรักกันก็เลยไม่ได้รักกัน นี่คือคำที่ฉันต้องทำความเข้าใจแต่จริงๆนะเธอเคยรักฉันหรือเปล่า เคยรักกันบ้างไหม ไม่เป็นไรไม่ต้องตอบฉัน มันไม่สำคัญอะไร เราคงไม่ได้เกิดมาเพื่อรักกันก็เลยไม่ได้รักกัน นี่คือคำที่ฉันต้องทำความเข้าใจแต่จริงๆนะเธอเคยรักฉันหรือเปล่า เคยรักกันบ้างไหม ไม่เป็นไรไม่ต้องตอบฉันมันไม่สำคัญอะไร คนไม่รักก็คือไม่รัก ฉันว่าฉันพอเข้าใจ
นี่นะครับโอ้โห
ว่าสุดยอดสุดยอดครับ
มันเล่นนี่เขามาในรายการเขาซัดตลอดเลยนะพี่
อืม
พูดน้อยแต่ต่อยหนักวงนี้
นี่คราวที่แล้วเนี่ย
อ่ะเชิญครับ
ได้ไหมครับ
เชิญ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  อันนี้ นะครับวันนี้ก็เป็นทั้งพิธีกรแล้วก็เป็นเด็กพ็อปด้วยนะครับควบไปเลย เดี๋ยวผมนั่งนี่ผมนั่งนี่
ไม่แล้วใช่ไหมเอานี้ออกไหม
อ๋อนี่มีนี่ตัว อ่ะเป็นยังไงบ้างกับเราอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เพิ่งคิดได้เมื่อกี้ อ่ะ ได้นั่งกันทุกคนแล้วนะ
ผมว่าดูแล้วแบบว่าศิลปินต้องอย่างนี้ดิ
ยังไง
ลุกเลิกแบบว่าได้เลย
อ่ะเขามานี่เขามาเต็มตลอดและมาก็มาโชว์ในรายการเราตลอด
คราวที่แล้วที่พี่มาเป็น VJ Celeb อ่ะก็มาเจอกันใช่ไหม Natural Sense ตอนนั้นมาผมก็เห็น
ตอนนั้นซิงเกิลแรกว่าที่เจอพี่แหนมอะ
ซิงเกิลที่สอง
ซิงเกิลที่สองแล้วเหรอ
ซิงเกิลที่สองครับ
เพลงเมื่อกี้เพลงที่โซโล่
โอ้ย ไฟแลบเลยอ่ะ เนี่ย เนี่ย อ่ะสร้อยมันเกี่ยวอ่ะ เนี่ยสร้อยเกี่ยวนมนิดนึง
อ่ะเรามาพูดคุยกับวงนี้เลยดีกว่า
ครับผม
เมื่อกี้ที่โชว์เป็นพิเศษนี่มีเป็นเพลงอะไรบ้างนะครับ
เป็นเพลงแรกก็คือเพลงเหตุผลของคนรอนะฮะ
เหตุผลของคนรอ
ก็ต่อด้วยเพลง
ไม่สำคัญอะไร
ไม่สำคัญอะไร
ซึ่งอันเวอร์ชันเนี้ยก็คือเอามาทำเป็นเมเล่ก็คือเล่นต่อกันเลย
ครับ
แล้วถามหน่อยเรื่องของดนตรีอ่ะมันมีปัญหาเรื่องคีย์มันคนละคีย์ป่ะ
ครับผมครับใช่
แล้วต่อกันยังไงอ่ะปุ้มแนะนำเลยเผื่อน้องๆเขาอยากเฮ้ยต่อสองเพลงนี้มาต่อด้วยกันได้อ่ะ
ก็คือ
ตอนท่อนเชื่อมใช้ยังไงอ่ะทำไงอ่ะเล่าหน่อย
ตัวหางของเพลงเนี่ยโน้ตโดยตัวโน้ตร้องเนี่ย
ครับ
มันซึ่งมันไปตรงกับคอร์ด G พอดี
ลงกันพอดี
เพลงเนี้ยเพลงที่สองอ่ะผมก็คือผม drop คีย์ลงมาครึ่งเสียง
อ๋ออย่างเพลงแรกคีย์อะไร
เพลงแรกคีย์ A ฮะ
คีย์ A แล้วเพลงที่สอง
G ฮะ
คีย์ G อ๋อแล้วก็มีโน้ตในเพลงแรกอ่ะมาลงคีย์นี้พอดี
ครับ
ก็ใช้จังหวะนี้แหละฉวยโอกาส ในการที่จะเปลี่ยนคีย์ลงมาจากเพลงนี้
เออแล้วพูดถึงเพลงไม่สำคัญอะไรนี่เป็นไงครับกระแสตอบรับตอนนี้ ได้ข่าวว่าดังถล่มทลายมาก
ครับกระแสตอบรับค่อนข้างดีมากครับ
แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
ของใน YouTube นี่ปล่อยไปเดือนเดียว
ใช่ล้าน
ยอดวิวเป็นล้านแล้วใช่ไหม
วิวเป็นล้าน
โอ้
เฮ้ยแต่เพลงนี้ผมฟังครั้งแรกผมชอบนะ
ดีใจด้วย
เมโลดี้ hook มันเพราะมากเลยนะ
อืม
ใครแต่ง
พี่ตุ๊กวรชยาพรหมสถิตครับ
นี่ตอนนี้ปาไป1.2 ล้านแล้ว นี่ แป๊บเดียวเองเดือนเดียวนี่ครับ ซึ่งผมชอบเลยผมว่าเมโลดี้มันปะเป้งเป้งเดียวติดหัวเลยอะ
ครับ
เจ๋งมากเพลงนี้นะครับ
แต่ปกติที่วงก็คือทำเพลงทำอะไรกันเองอยู่แล้วด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
arrange กันเอง
ครับผมครับ
ตอนนี้ที่วิทยุต่างจังหวัดนี่กี่คลื่น ที่ขึ้นอันดับหนึ่ง หรือ top 10 หรือ top 5 อะไรเงี้ยเยอะไหม
ที่จากที่พี่ทีมงานเขาเอามาให้ดูคือแบบเยอะเยอะมากครับผม
เยอะมาก
ใช่ทุกภาคครับ
ผมไม่เชื่อ
เฮ้ยทำไมคุณไม่
เฮ้ยจริงๆมันต้องพิสูจน์พี่
จะพิสูจน์ยังไงเขาพูดอย่างนี้ก็ผมก็เชื่อแล้ว
ผมมีคนที่เขาเรียกว่าทำหน้าที่ดีเจตามต่างจังหวัดเลย มีเหนือใต้อีสานอะไรมา
นี่คุณอย่าบอกนะคุณจะเอาดีเจให้เขามา
เราโฟนอินพี่
รับประกันความฮิตของเขาเลย
เรา phone in เดี๋ยวถามเลยว่าตกลงแล้วเพลงเขากระแสดีจริงหรือเปล่า
ไหนลองดู
เดี๋ยวเราเอาดีเจสองท่านแรกนะครับ ซึ่งมาจากลำพูนนะครับ ท่านหนึ่งก็คือดีเจโอนะครับ แล้วก็ดีเจแอนนะครับ จากสุราษฎร์
อ่าฮะ
นะครับ พร้อมไหม พร้อมไหมครับ ยังไม่พร้อมอ๋อยังไม่พร้อมตอนนี้กำลังต่อสายอยู่นะครับ รอแป๊บนึงเพราะมันเป็นรายการสดไงพี่ไม่ต้อง
โอกับแอนฮะโอกับแอน
โอกับแอนนะครับ
ดีเจโอกับแอน
ไม่พร้อมยัง
นะฮะ
อ่ะลำพูนกับกาฬสินธุ์เหรอ
อ๋อ
ลำพูนกาฬสินธุ์ขอโทษนะครับดีเจเกมนะ จากกาฬสินธุ์
ครับ
พร้อมไหม สวัสดีครับ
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 สวัสดีดีเจโอครับ
สวัสดีครับ PJO ฟันนี่ FM จังหวัดลำพูน98
สวัสดีดีเจเกมครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมมิสเกมสุริตนะครับสตรีท FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์จังหวัดกาฬสินธุ์สวัสดีไปยังพิธีกรด้วยนะครับพลแล้วก็แหนมรวมถึงสามหนุ่ม Natural Sense ปุ้มเต้ป๊อป
สวัสดีครับ
โอ้โหน่ารักมากเลยมาเต็ม
นี่เรามาถามกันเลยดีกว่า เขาบอกว่าเพลงเขาเนี่ย ติด top chart จริงหรือเปล่า
เอาพี่โอก่อนดีเจพี่โอก่อน
โอ้โห เพลงนี้ติดชาร์ตมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วขอบอกเลย เพลงนี้แรงมาก
นั่น
นะเพลงนี้ติดชาร์ตมานานมากเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
แล้วก็มาปีนี้ติดชาร์ตอันดับหนึ่งมาแล้ว3 สัปดาห์นะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
โอ้โห <laughs> อันนี้
อันดับหนึ่งมาแล้ว3 สัปดาห์
ก็คือก่อนหน้านี้แสดงมันต่ายอยู่ใช่ไหมพี่โอครับ
ใช่ใช่ใช่ปีที่แล้วนี่ยังอยู่ในชาร์ตนะยัง
แล้วมันก็มา
อืม
ค่อยๆไต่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 พอมาปีนี้ปุ๊บขึ้นอันดับหนึ่งเลย
นั่นไง
โอ้โห
นั่นไง ซึ่งเพลงเนี่ยมันปล่อยแค่เดือนเดียวใช่ไหมครับพี่ประมาณเดือนนิด
ใช่ครับใช่เพราะว่าตอนที่Natural Sense ไปที่สัมภาษณ์สดที่สถานีเขาก็ปล่อยเล็กๆปล่อยเล็กๆให้แบบให้เรารู้ว่าเพลงนี้
ๆน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
จะคือซิงเกิลที่จะปล่อยไปนะเนี่ยทุกคนก็เฝ้าติดตาม มา
อืมอืม
พอมาถึงพอก็ค่อยๆทยอยเข้าชาร์จมาก็ตุ้มปีนี้ติดอันดับหนึ่งเลย
โอ้โห 3 สัปดาห์แล้วนะนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะแสดงว่าคนที่จังหวัดลำพูนนี่ต้องร้องกันได้แล้วอ่ะ
นั่นไง ตามธรรมดาไม่ธรรมดา
ครับใช่
โอ้โหสนั่น
โอ้โห
เอางี้ถามที่กาฬสินธุ์หน่อยว่าพี่เกมครับที่กาฬสินธุ์เปิดวันละกี่ครั้งครับพี่
ครับ โอ้ต้องบอกว่าในแต่ละวันนะครับก็จะมีคนขอเพลงนี้เกือบทุกชั่วโมงก็ว่าได้ต้องบอกว่าบอกก่อนว่าต้องเย่ได้เลยเพราะว่าที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเพลงนี้ไม่สำคัญของ
เยอะ
Natural Sense นะครับอยู่ในอันดับหนึ่งของ Great Top Chart นะครับและที่สำคัญก็คือในสัปดาห์นี้ยังแรงไม่หยุดครึ่งสัปดาห์ยังคงมีความแรงต่อเนื่องกับหนึ่งเพลงเพลงนี้ด้วยไม่สำคัญเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าในส่วนของ
อืม
Great FM ของเราจะมีแฟนเพจซึ่งก็จะอัปโหลด MV ใหม่ๆของศิลปินแกรมมี่รวมถึงเพลงนี้หลายๆคนที่ไปดู
ครับ
MV นะครับจะชอบมากสำหรับ MV ก็จะบอกว่าผู้หญิงค่อนข้างร้ายทีเดียวบางคนก็บอกว่า
อืม อืม
อืม
พอดูแล้วก็จะอยากฟังเพลงนี้ก็จะขอเข้ามาที่สถานีของเราก็ทำให้ความแรงในสัปดาห์นี้คาดว่ายังจะติดอันดับหนึ่งเป็นสัปดาห์ที่2ของ Great Top Chart ของเราครับ
โอ้โห
โอ้โห
นะครับ
ฟังงี้แล้วเป็นไงบ้างเนี่ยดีใจไหม
เออ
ก็รู้สึกผมก็มีความผูกพันกับเพลงอยู่แล้วก็คือแบบว่าทำงานกันเองก็คือทำอยู่ในสตู เสียงเพลงเนี่ยก็จะได้ยินอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแบบห้องเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยพอวันหนึ่งแบบเพลงมันได้ออกไปข้างนอก
อ่า
เราก็เรามีคนชอบอะไรเงี้ยเราก็
เอาอย่างนี้นะครับพี่โอกับพี่แอร์พี่โอกับพี่เกมครับเดี๋ยว
ปลื้มใจมาก
ครับ
ผมให้น้องๆเนี่ยเขาฝากผลงานไว้กับพี่เผื่อพี่จะได้เปิดต่อให้คุณผู้ฟังทั้งลำพูนและกาฬสินธุ์กันนะครับผม
ได้เลย
เอาเลยปุ้มพูดถึงพี่เขาเลยฝากเขาหน่อย ปุ้มบอก
กับ
พูดอะไรครับ
พูดภาษาเหนือได้ไหมครับเนี่ย
อู้เลยอู้กำเมืองไปเลย
มาเลย
อ๋อโอเค ก็ จะได้ก็ขอฝากเพลงด้วยนะฮะก็คนบ้านเดียวกันนะฮะคนภาคเหนือก็ขอฝากด้วยครับผม
ครับผม
ยินดีจัดหนักครับเดี๋ยวจัดไป
แล้วส่วนพี่เกมที่กาฬสินธุ์ล่ะ
ครับผม
อู้อีสานได้ก็
โอ้ย บอกไม่ได้ครับ
มาได้ครับมาได้ครับ ฝากถึงพี่เกมเขาหน่อย
ครับผมครับก็ขอขอบคุณพี่ๆดีเจทุกคนเลยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่เกมด้วยครับผมที่เปิดเพลงของพวกเรา Natural Sense ครับผมจนเพลงของพวกเราขึ้นชาร์ตครับผมแล้วก็ขอขอบคุณ แฟนๆทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนพวกเรา ครับผมขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับ
นะครับ โหขอบคุณมากครับรายการ Live@G ขอขอบคุณนะครับ DJ O และก็ DJ เกมนะครับที่วันนี้มา เล่าถึงข่าวคราวนะครับที่ลำพูนและกาฬสินธุ์จริงๆแล้วแค่นี้ยังไม่พอ
อืม
เดี๋ยวกลัวว่าเราโม้
เรายังมีอีกนะ เรายังมีอีกนะอีก2ดีเจนะครับมายืนยันในความ
แต่ว่าเหมือนจะติดต่อไม่ได้ใช่ไหมตอนนี้
โด่งดังของเพลง
อ๋อเดี๋ยวรอแป๊บนึงกำลังต่อสายพี่แต่ที่พี่บอกอะใช่มีอีกสอง
อ๋อต่อสายอยู่ต่อสาย ก็คือจากที่สุราษฎร์แล้วก็ที่นครสวรรค์
อ่าเอางี้
นี่เราไปทั่วประเทศเลยนะ
ใช่ผมถามน้องเขาหน่อยว่าน้องๆ Natural Sense เนี่ยไปเล่นคอนเสิร์ตมาแล้วเป็นไงอะ feedback เวลาไปเล่นอะ
ครับก็
หรือในวิทยุที่เราไปเล่นมีเล่นสดกันในวิทยุยัง
คือยัง
แจมกันในวิทยุ
ในวิทยุมีครับผม
อ่า
ก็
เป็นไง
ทุกคน ก็บอกชอบนะชอบ
ทุกคนพูดเป็นเสียงกันว่าฟังพี่ปุ้มร้องสดเนี่ยขนลุก
ใช่ ใช่ครับ
ทุกคนแบบโอ้ขนลุกเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะเป็นน้ำเสียงของพี่ปุ้มมากกว่าครับผม
ใช่
อ๋อแล้วเวลาปุ้มถามหน่อยสิเวลาปุ้มร้องสด มันต่างกับในเทปขนาดไหนอะ
ผมว่ามันไม่น่าจะต่างเท่าไหร่นะฮะ
อ้าวแต่เขา confirm ว่าแบบเฮ้ยร้องสด ร้องสดจี๊ดอ่ะ
ครับผมอาจจะเป็นเพราะไอเราเล่นกีตาร์แล้วก็เล่นเล่นไปทีเดียวไง
อ่ะขอสักนิดนึง
ฮะ
สักนิดนึงสักนิดนึง สักนิดนึงสักนิดนึงอ่ะ
คือจริงๆผมเห็นเขาเนี่ยนะผมเห็นปุ้มเนี่ยผมรู้สึกแบบ ผมพูดได้ไหมผมนึกถึงแบบ พวกพี่เสกพี่ป้อมอะไรเงี้ยเนี่ยนะที่แบบเล่นกีตาร์ก็เก่งร้องก็ดีทำเพลงเอง
นี่แหละ ทำเองด้วย produce เองด้วยพี่
ผมนึกถึงอย่างนั้นเลยนะ
ขอสักนิดนึง
เราคงไม่ได้เกิดมาเพื่อรักกันก็เลยไม่ได้รักกัน นี่คือคำที่ฉันต้องทำความเข้าใจแต่จริงๆนะเธอเคยรักฉันหรือเปล่า เคยรักกันบ้างไหม ไม่เป็นไรไม่ต้องตอบฉันมันไม่สำคัญอะไร
โอ้ นี่แหละครับคือผมว่าสดยังไงมันก็ใช่อ่ะ
แต่ดนตรีนี่นักร้องจริงๆก็ต้องวัดกันที่สดๆนี่แหละนะ
โอ้โหนี่แหละใช่เลยแต่ตอนนี้สายดีเจอีกสองท่านพร้อมแล้วคือดีเจแอนนะครับ จากสุราษฎร์แล้วก็ดีเจตั๊กนะครับจากนครสวรรค์
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ดีเจอะไรครับ
ตอนนี้ดีเจแอนค่ะจาก Smooth 97.5 สุราษฎร์ธานีค่ะ
และดีเจพี่ตั๊ก
ได้ค่ะ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับดีเจตั๊กครับจาก Delight Plus FM 99.5 นครสวรรค์ครับ
ครับสวัสดีครับ พี่ๆครับเป็นไงครับสำหรับเพลงของวง Natural Sense ที่ เอาพี่แอนก่อนก็ได้ครับ
พี่แอนก่อนพี่แอน
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนะคะคือต้องบอกก่อนว่าแอนเพิ่งจะมีโอกาสได้ phone in กับปุ้มเป้ป๊อปไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมั้ง
อ๋อ
นะคะจำกันได้ไหมเอ่ยไม่แน่ใจ
ครับผม จำได้ครับ
จำได้ครับ
ทำได้ทำได้
นะคะ ก็สวัสดีปุ้มเป้ป๊อปแล้วก็พี่แหนมพี่พลด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวขอพูดถึงกระแสเพลงนี้ที่ภาคใต้ก่อนอันนี้ขอโม้
ครับ อืม
<laughs> คือถึงแม้ว่า Natural Sense เขาจะเป็นวงมาจากเหนือใช่ไหมแต่ว่าภาคใต้นี่คือไม่เบาเลยนะคะ
อืม อืม
ก็ อยู่ในชาร์ตของเรามาอันดับที่1 3สัปดาห์ต่อเนื่องแล้วค่ะ
นั่นไง
โอ้โห
โอ้โห
นี
ตอ่นนี้ก็ยังอันดับหนึ่งอยู่ใช่ไหมฮะที่
ใช่ค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
คือต้องขอบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือไต่ลำดับขึ้นมาเรื่อยๆค่ะแต่ว่าอยู่ในชาร์ตเรามานานแล้วค่ะ
อืม อ๋อ
เกือบ 2 เดือนได้แล้วค่ะ
โอ้
ขอบคุณมากครับ
โห ขอบคุณพี่แอนมากเดี๋ยวขอถามพี่ตั๊กหน่อยนะครับผม
ครับผม
เป็นไงครับภาคเหนือตอนกลาง
อืม
เป็นภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
อ่ะ
แป๊กเลย
ตั้งสดหมายนะ
เป็นประตูสู่ภาคเหนืออ่ะอันนี้ไม่ผิดแน่ๆ
ฮะตอนนี้นะครับ
ครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ครับผมนะตอนนี้ต้องบอกเลยว่ากระแสของ
ครับพี่ตั๊ก
Natural Sense นะครับกับซิงเกิลแรกนะครับซิงเกิลแรกหนึ่งเหตุผลของคนรอนี่ยังไม่ตกไปไหนเลยยังคงอยู่ติดชาร์ตอยู่นะฮะและก็ซิงเกิลตัวที่2ปล่อยออกมานี่โอ้โหเพิ่มกระแสความแรงของ
อ๋อยังอยู่ อืม
Natural Sense ได้อย่างดีมากๆเลยทีเดียวครับไม่สำคัญอะไรตอนนี้ติดอันดับชาร์ตมาถึง3สัปดาห์แล้วนะครับณอันดับ1ของ Delight Plus Top Chart นะครับ
อื
โอ้โห
ม
พูดง่ายๆที่เรา phone in กันมาหมดนี่อันดับหนึ่งหมดเลย
ใช่
ครับแล้วก็เพลงแรกก็ยังอยู่ในชาร์ตกันอยู่ด้วย
ค่ะ
ใช่
โอ้ดีใจด้วยนะครับ
ดีใจกับน้องๆด้วย
แล้วขอให้เพลงต่อๆไปนี่ดังๆกว่านี้
ของพี่ตั๊กครับขอถามหน่อยว่ามีคนขอเพลงเยอะไหมต่อวัน
โอ้ต้องบอกว่าแต่ละวันนี่ แต่ละช่วงของดีเจนะฮะอย่างน้อยๆนี่คือประมาณ 5-6 สายได้เลยทีเดียว
โอ้โห
อืม
แต่เปิดได้ครั้งเดียวใช่ไหมพี่
ใช่ครับแต่เปิดได้ชั่วโมงละครั้งนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าเปิดแทบเกือบทุกชั่วโมงเลยทีเดียวนะแต่ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ฟังแล้วเพราะจริงๆนะครับเพราะทั้งเพลงแล้วก็เขาเรียกว่า
อืม เออ
ถ่ายทอดออกมาเป็น MV ได้ดีมากๆเลยทีเดียวถ้าเกิดใครได้ดู MV แล้วนะครับ
อืม
อืม
โอ้โหพี่ตั๊กครับผมขออย่างได้ไหมฮะ
ครับ
ขอเปิดชั่วโมงละ2 ครั้งได้ไหมครับ
ครับ
<laughs> ได้ไหมไม่ได้ได้ไหม
งั้นเดี๋ยวต้องคุยกันหลังใหม่
อ๋อ มีหวังเดี๋ยวส่งน้องๆไปคุย นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่แอนกับพี่ตั๊กมากนะครับที่เปิดเพลงของน้องๆแล้วเอาให้น้องๆขอบคุณพี่ดีเจทั้งสองคนสักหน่อยดีกว่า
ค่ะ
ครับก็ขอกราบขอบคุณนะครับพี่ๆดีเจนะครับทุกคลื่นวิทยุเลยครับที่ช่วยกันเปิดเพลงของพวกเรา Natural Sense นะครับแล้วก็ฝากถึงแฟนๆนะครับที่ให้การต้อนรับพวกเรา Natural Sense อย่างดีครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆจริงๆครับดีใจมากครับวันนี้
อ่า
ขอบคุณพี่แอนกับพี่ตั๊กมากนะคร
ขอบัคุณมากครับขอบคุณมาก
บผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
นะครับก็นี่ก็ confirm กันเต็มที่นะ
นะ แบบยืนยันจากดีเจนะครับสี่จังหวัดเลยอันดับหนึ่งหมดเลย
4 จังหวัด อันดับหนึ่งหมด
นะครับ อันนี้มาถึงตอนนี้ฝากผลงานกันหน่อยดีกว่าเดี๋ยวจะมีอะไรต่อไปอัลบั้มเมื่อไหร่หรือว่ามีเพลงอะไรซิงเกิลต่อไปไปเล่นที่ไหน
หรือมีทัวร์ไหมหรือไปเจอแฟนเพลงอะไรเงี้ย
อืม
มีไหม
ครับผมตอนนี้
ก็ตอนนี้พวกเราก็ ซุ่มเก็บตัวทำซิงเกิลที่3อยู่ครับผม
อ๋อ
ครับซุ่มซ้อมกันด้วย
เตรียมตัวแล้วเตรียมตัวแล้ว
ซุ่มซ้อมกันด้วยครับผม
อ๋อแล้วจะมีทัวร์เพิ่งทัวร์วิทยุไปด้วย
ใช่
ใช่ครับ
แล้วจะมีทัวร์อีกสักรอบไหม
คงอีกสักพักหนึ่งอะครับผม
อีกสักพักอ๋อแล้วตอนไปทัวร์วิทยุถามหน่อยสิมีแฟนเพลงอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเจอไหม
ครับผม มีครับ
มีครับ
มีความสุขไหม
มีความสุขมากครับ
อ่า
เกิดมาไม่เคยเจอแล้วแบบวันหนึ่งพอมาแบบเห็นเฮ้ยมันมีจริงนี่นะเคยเห็นแต่แบบในละครในทีวีอะไรอย่างเงี้ยพอมาเจอตัวเองแล้วแบบโอ้มันมีจริง
อืม อ่า อ่าอ่าอ่า
ดีใจมาก ครับผม
อืม
อ่ะอย่างนั้นให้ Natural Sense เนี่ยเขาฝากผลงาน
ครับ
ที่กำลังโปรโมทอยู่ตอนนี้หรือกำลังซุ่มซ้อมอยู่ซุ่มทำอยู่ว่ามันเป็นยังไงบ้าง เอาเลยครับปุ้ม
ครับก็ ผมก็ขอฝากเพลง ไม่สำคัญอะไรนะฮะก็ เป็นเพลงซิงเกิลที่2นะครับผม แล้วก็เพลงแรกด้วยก็คือ
หนึ่งเหตุผลของคนรอครับผมแล้วก็ผมขอฝาก
ครับผมครับ
MV นะครับ
ครับ
ไม่สำคัญอะไรมี MV แล้วนะครับติดตามชมได้ที่ช่องของ GMM ทุกช่องนะครับแล้วก็ทาง YouTube นะครับผมแล้วก็มีดาวน์โหลดแล้วด้วยนะครับก็ดาวน์โหลดได้ที่
ครับผมครับก็ส่วนใครที่แบบดู MV แล้วฟังเพลงแล้วยังไม่หนำใจครับผมดาวน์โหลดได้แล้วครับดอกจัน1230777แล้วกดโทรออกครับผม
อื
แล้ว
มีที่
ม
ก็มีอีกหนึ่งช่องทางครับ
iTunes ด้วยนะ
iTunes ด้วยครับ
อ่า อ่า ซื้อเพลงกันได้ในจูนแล้วเดี๋ยวนี้
ครับผม
ใช่ครับพวกเราจะได้ของแท้ครับพวกเราจะได้มีซิงเกิลที่3เร็วๆครับ
นะครับ อ่
ครับผม
ครับผม
าถูก
ฝากติดตามข่าวสารด้วยกันครับก็
อ่า
ติดตามข่าวสารของพวกเรา Natural Sense นะครับได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ www.facebook.com/naturalsenseband นะครับหรือว่า upg Band ค่ายของพวกเรานี่เองครับผม
โอเคก็ขอให้น้องๆนี่โชคดีนะ
ครับ
ใช่
ได้ทำซิงเกิลไปเรื่อยๆแล้วก็มีอัลบั้มโด่งดังโด่งดังนะครับขอให้โชคดีนะครับ
ครับ แล้วก็ขอบคุณมากที่มาเล่นกัน
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดี
ในรายการ Live@G นี่ไม่รู้ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
ครับสวัสดีครับผม ครับ
มากี่ทีก็มาซัดกันเต็มๆตลอดคราวหน้ามีซิงเกิล3ขอ3เพลงรวดเดี๋ยวให้ไปเลย
เฮ้ยคราวหน้าขอผมมาแจมด้วยดีกว่า
ให้ไปเลยชั่วโมงนึงได้ปะ
เดี๋ยวขอแจมด้วย ไม่บอกว่าคราวหน้ามาเดี๋ยวเราขอเราแจมด้วย
เออเพราะวันนี้ตู้มันไม่พร้อมไงจริงๆแล้วอยากจะแจมกับน้องเขาแต่ก็กลัวว่าจะทำเขาล่ม
อยากแจมกันหน่อย อ๋อ ฮะ
ไม่ได้สร้างสรรค์นะเอาอย่างนี้ครับเดี๋ยวเราขอบคุณเขา Natural Sense นะครับที่มาในรายการ
ครับผม ครับ
Live@G เดี๋ยวเบรกนี้เราพักกันสักหน่อยกับ MV ดีแต่ปากจาก So Cool
ครับผม
แล้วเจอกันในช่วงต่อไปครับผม
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 และช่อง 33 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี